นั่นแหละก็หาว่าผมโปรโมทเว็บพนันไอ้สัตว์
โอ้
1,300ไม่เกี่ยวผมใส่เดี่ยวได้หมด ตั้งใจทำงานลูก
เฮ้ย
โอ้20ไอ้ห่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ให้นะให้ยืม
และผมแลกไว้เฉพาะแบบนี้เลย
120
เหรอ
ใช่
สุดยอดอ่ะ
มีกี่คนน้องมีกี่คน
ใจเย็นบอมเดี๋ยวไม่พอ
ฮะ
มีกี่คน
ค่าทางด่วนไอ้สัตว์
มีกี่คน
อย่าวันนั้นร้านอะไรนะวันนั้นร้านอะไรที่ระยองอ่ะ
เรียกมาอีก2 คน
วันนั้นร้านอะไรที่ระยองอ่ะจำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้จำไม่ได้
ต่อคิวตั้งแต่นี่ยันหน้าห้องน้ำเลย
นั่นแหละก็หาว่าผมโปรโมทเว็บพนันไอ้สัตว์
แจกเด็กเสิร์ฟยันคนที่มาเที่ยวอ่ะงงเลยคนที่มาเที่ยวก็มาต่อเอาตังค์ด้วย
โอ้นี่มาแล้วเรียกผมมาเรียกมาให้แล้ว
สุดยอดเพื่อนผมอ่ะ มาน้องต่อแถวมา
น้อง
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวค่อยเอานะลูกนะ
อ่ะหนูมานี่หนูเอ้านี่ก็หนูไง
เอาหนูไงไม่ใช่สภาพนี้ไม่ได้
ก็เรียกหนูนะเมื่อกี้เรียกหนูป่ะเมื่อกี้เรียกหนูป่ะ
สภาพนี้ไม่ได้
ทำไมก็เมื่อกี้เรียกว่าอะไร
เรียกหนู
แล้วเนี่ย
เอ้านี่อะหนู
ไม่ใช่หนูนี้ไม่เอา
เอ้าอะไรวะ
หนูนี้ไม่เอาหนูนะเอา
ไหนมานี่โอ้
ไม่เท่ากันอ่ะ
นี่
มันเกินอ่ะ
ไปพักเดี๋ยวไม่พอค่าทางด่วน โอ้
นี่ไปเอาจาก
รถไม่ติดแล้วไม่ต้องขึ้นทางด่วนแล้ว
ตู้บริจาค
เดี๋ยวตีด่วนนะ
เอาจากตู้บริจาคไหนมาเนี่ยครับที่ตู้บริจาคไหนเนี่ยแบงค์เงามากเลย
ฮะ
แบงค์ใหม่นี่
มันก็
ใช่
ต้องดูหลวงพ่อให้ผมนับจากตู้ไง ผมก็ต้องมีเซฟบ้างอะไรเงี้ยต้องมีบ้าง
เออ โอ
ก็จะ
้
1,300ไม่เกี่ยวผมใส่เดี่ยวได้หมด
เจี๊ยบ เจ๋งขอบคุณครับ โอเคครับกลับลากลับนมัสการครับหลวงพี่ครับ
สาธุโยม